ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเก็บลำมันครับซอยน้อง ครับ พอดีฝนตก มาใหม่ก็เสียเอาไปปลูกเฮ็ดพันธุ์นะครับ ครับพี่น้อง มันก็จะเป็นมัน อีไฟครับ มันอีไฟครับพี่น้อง อีไฟ อีเหลืองน้อย ครับ ครับพี่น้องรถแรง ลากลอยเบิ้งนะครับ ลากลอยเบิ้งนะครับ ปุ้ยรถแรงครับผมพี่น้องสร้างตุยจะเต็มแก้ว
ในด้ามบาทนี่
ง่ายกลุ่มแท้ครับ ครับส่งใดนี่ สร้าง
มันแรง รับส่งไหน
รถมันบ่แรงแต่คนมันแรง
ปุ้ยคนจัดเมียให้เก่าแล้วเนาะครับ <laughs> ใส่ของแท้เขา
เจ เอส เค เอส
นวดเลย
เกียวทอซิ่ง
ไงกลุ่มครับพี่น้อง เจ้าของมันกำลังปรับอยู่ครับ ปรับฐานพี่น้อง เป็นไงครับมันสวนนี่ เป็นไงครับ
ได้การ
ได้การครับพี่น้อง
คือเก่ายังคือเก่าอีพอยคือเก่า
อีพลอยคือเก่าครับ เจ้าของนี่ มันนี่ อีพลอยตลอดเลยครับมัน <laughs> พันนี่
แล้วก็เจ็ดสองคือเก่าครับ
ระยองเจ็ดสองมาสั่นครับพี่น้อง โอ้ยประเทศหัวนี่ ฟันง่ายครับ มักแต่มันฟันง่ายแหละพี่น้อง ครับพี่น้อง ระยองเจ็ดสองครับพี่น้อง หัวก็ได้การอยู่พี่น้อง เก่งอยู่ครับหัวเก่งอยู่ครับ ก็ฟ้าวออกเด้อครับพี่น้องฟ้าก็ครึ้มได้ยังไง ย่านมาห้ำครับ ห้ำมัน ระยองพี่น้อง มันเก่งอยู่ครับหัวเก่งอยู่ครับ หัวคักอยู่ดีครับพี่น้อง โอ้ ซื้อเพิ่นก็ระยองเจ็ดสองครับพี่น้อง ไทบ้านก็สิเอิ้นขนตางอน สายเดียว มีหลายชื่อครับแล้วแต่สิเรียกครับผม หัวยาวดีอยู่พี่น้อง เป็นไงครับ
ไม่อยากหัวฟ้าพุ่นแล้ว
โอ้ย
ห่วยมาวัดกันรถเนี่ย มาวัดกัน
โอ้หัวนี่ครับเก่งอยู่ครับพี่น้อง โอ้สะหอนหัวพี่น้องสะหอนหัว มาตรฐานพี่น้อง นะครับพี่น้อง
ว่าต้องตั้งดอกกล้องเจ้ามือดี
โอ้สัมผัสดูครับเป็นยังไงครับมัน
ตุยตัวนี้
บู๊ ตัวอ่อนครับพี่น้องเก่งเก่งครับเก่งเก่ง
เออสียินเทวะดูดิ
โอ้ ได้เตรียมรถแล้วครับพี่น้อง